ครับสวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกันกับ L40 ครับ ปั่นนาตมให้กับท่านผอ.นะครับ ซึ่งโรงเรียนเพิ่นก็ เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพิ่นก็ได้เรียกใช้บริการ ทีมงานนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ โดยโซเฟอร์ลุงแตงคือเก่าครับ นะครับ เป็นนาตมนะครับ เพิ่นสิดำมื้ออื่นนะครับ ก็เลยเรียกใช้บริการที่แรกก็ว่าสิพากันหยุดแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็มีอยู่สองงานนะครับ เดี๋ยวแล้วนี่แล้ว ยก เรา หัดครับกำลังหัดครับ อยู่นี่ไร่กว่าครับ ท่านผอ.เพิ่นเฮ็ดโครงการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ได้เอิ้นใช้บริการทีมงานนะครับ บัดนี้ทางนี้เพิ่นก็กำลังสูบน้ำอยู่ครับ เพิ่นสูบน้ำใส่แต่ว่า ก็สิต้องรอล่ะครับ ถ้าปั่นแห้งก็บ่ได้ล่ะครับ ต้องรอให้เพิ่นสูบน้ำใส่ก่อน สูบน้ำปั่นไปพร้อมสูบน้ำไปพร้อมครับงานบ่ได้ฟ้าวครับไปเรื่อยๆครับ พอแล้ว มันอยากลมแต่ว่ามันเป็นหินครับสายหินนะครับ มันเป็นทรายหินครับ เพราะว่า มันเป็นสมัยตะกี้มันเป็นสนามฟุตบอลเก่านะครับ แต่ว่ามัน น้ำท่วมนะครับเพิ่นก็เลยปรับมาเป็น ไร่นาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ท่านผอ.นะครับ ท่านผอ.เราเป็นคนปรับปรุงนะครับโรงเรียนกับ อาคารกับหลายหลังครับโรงเรียนที่ บ้านสร้างท้อ12นะครับนะ ได้ยินว่า สิได้อาคารโรงอาหารติดแอร์อีกนะครับอีกประมาณปีงบประมาณสิมาถึงนี่แหละนะครับ ได้เอิ้นใช้ทีมงานบริการนะครับ ปั่นตมครับ กับทีมงาน L40 นะครับเดี๋ยวรอน้ำก่อน น้ำให้เต็มก่อน นะครับก็ต้องรอถ้าว่าปั่นเลยนี่มันก็ สิได้บ่ล่ะฮะมันสิบ่ ปลาโทติ เอา ติดตามนะครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ ในระหว่างที่รอครับ จะมาปั่นทางโน้นกันครับ เพราะว่าทางนี้ก็รอสูบน้ำ ให้เพิ่นสูบน้ำก่อน เดี๋ยวไปนี่นะครับ เมื่อวานเขาก็มาเฮ็ดตรงนี้นะครับ ปรับให้ท่าน ผอ. แล้วนะครับ แปลนดี พอให้เด็กน้อยได้ นี่ เนี่ยฮะ มาปั่นตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ในระหว่างรอ เนี่ย ปั่นตัวนี้ครับ อาจจะให้มาปั่นตรงนี้ก่อน เพื่อให้ได้ปลูกผักปลูกหญ้ามาซั่นนะครับ L40 นำคือเก่า สาธุปู่เอ้ย ลูกหลานขอเฮ็ดโรงเรียนท่าน ผอ. มันเหี่ยมมันแปลนดีเด้อ เซามีแฮงก่อนก็ได้ เซามีแฮงก่อนก็ได้